Happy birthday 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 to you เปล่า
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
อะไรอ่ะ ไม่ได้ซื้ออะไรเลยไม่ได้สั่งอะไรเลยอันนี้ของอะไร เมื่อกี้ที่โยนลงไปมันโดนรถโอ๊กหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือน
อาจมีคำที่ไม่สุภาพและไม่เหมาะสม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 2 เดือนควรได้รับคำแนะนำ
ปกติผู้หญิงก็จะชอบสั่งอะไรนะฮะมาส่งทุกวันนะของอันนี้มาส่งอะไรเดี๋ยวถามแป๊บนึง น่ะสั่งอีกแล้วส่งอะไรครับพี่
อันนี้เอาของมาจากบ้านกลางเมืองตรงนู้นนะครับ
เดี๋ยวผมถามแป๊บนะ อาดาสั่งอะไรมาอีกแล้วอะ ฮะ ไม่รู้จำไม่ได้ด้วย เดี๋ยวใส่แมสแป๊บมันสั่งทุกวันจริงๆ
สั่งจนจำไม่ได้
เออถามว่าสั่งอะไรมาก็จำไม่ได้ วันนี้ถามว่ามันคืออะไรบอกไม่รู้ อะไรเนี่ยนี่คืออะไรเขาบอกว่ามันมาจากอะไรบ้านกลางเมืองอะไรไม่รู้
ไม่เอา
สั่งอะไรไปแล้ว
ไม่รู้
ทุกวันจริงๆวันนี้จะมีของมาส่งอีกไหมเนี่ยทุกคนก็ต้องลุ้นเอานะฮะวันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ที่หลายๆคนแบบอยากให้ทำนะว่าแบบพี่นิกอยู่บ้านๆนะครับไอ้ทุยพี่นิกอยู่บ้านเนี่ยทำอะไรบ้างกับพี่รดาเนี่ย24 ชั่วโมงแบบว่าอยู่บ้านทำอะไรผมเห็นหลายคอมเมนต์แล้ววันนี้ก็สดๆกันเลยนะอันนี้ดูนะว่าวันนี้รดาสั่งของอะไรมา อ่ะผมก็ลุ้นไปด้วยเลยแต่บอกจำไม่ได้แล้ว
ส่งแมทมาให้รีวิวมั้ง
รีวิวอะไร ของคืออะไรอ่ะคิดว่า
แมท สดที่พี่เดียส่งให้อะ
นี่แกะอย่างนี้
นะ โอ๊ย
อะไรอ่ะ
ฮะ พี่ซื้อให้หนูเหรอ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรวะ ไม่ได้ซื้ออะไรเลยไม่ได้สั่งอะไรเลย
เอาดีๆอะไร
อะไรอ่ะ กูก็งงมากเลยว่ากูบอกให้ส่ง 4:15
<laughs>
ไอ้สัสเซอร์ไพรส์กูไม่ได้เซอร์ไพรส์มัน
โอ้ยพี่ซื้อให้หนูเหรอ
Happy birthday
โอ้
เฮียดูแชทกูก่อนกูเซอร์ไพรส์กว่า ได้ค่ะเรียกแมส 4:15 นะคะกูยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลย ชอบไหมเนี่ย
ชอบ
เป็นของเซินเจิ้นนะเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่ของเซินเจิ้น
ของพ่อเหรอ
ของพอม
รู้ได้ไงร้านนี้
น้ำมนต์บอก
นี่
พี่หามาตั้งนานแล้วซื้อกำไรไม่ค่อยเป็นปกติไม่ค่อยได้ซื้อของอยู่แล้วไงก็เลยปรึกษาน้ำมนต์ว่ามีร้านไหนบ้างอะไรเงี้ยแล้ววันนี้คอนเทนต์ก็ไปไม่ถูกแล้ว
แต่เราไม่รู้มัน
อะไรวะ
ไม่ก็นี่ไงเราได้แล้วเราก็ดีใจก็ปิดคลิปได้เลย
ไม่ต้องตัดต่อก็ได้โอ๊กลงไปเลย
ก่อนน้ำมนต์ดีกว่าฮัลโหล
ว่า
มึงเนี่ยเป็นผู้ร่วมกระบวนการคิดแผนกับพี่นิกมาหลายครั้งแล้วนะ
ทำไมวะ
อ่ะนี่ไง
ไม่ต้องทำไมวะหรอกน้ำมนต์ยังไม่รู้เลยว่าวันเกิดหนูอ่ะบอกเลย
ลืมวันเกิดเพื่อนเหรอ
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ กูเรียนอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวกูโทรกลับ
เออ
เห็นป่ะเพื่อนไม่สนใจอะครับน้องๆน้องๆเห็นไหมครับว่าเพื่อนเพื่อนรักเขาหรือเปล่า
Happy birthday
ไม่ Happy Birthday อะไรไม่ใช่วันนี้
ใช่ อีสานไม่ใช่วันนี้
อย่าเนียนน้ำมนต์อย่าเนียน
ระดาเชื่อว่าอันเนี้ยจะเป็นอันที่ระดาได้ใส่บ่อย
บ่อยอ่ะ
บ่อยมากเพราะว่าอันเนี้ยแบบสีน้ำตาลหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดปีทอง
แต่ว่าปีที่แล้วผมซื้อแพนโดล่าให้เขานะปกติผมไม่ค่อยซื้อของอะไรให้ผู้หญิงทั้งชีวิตนะนอกจากแม่ผมเนี่ยแล้วก็ไออันนั้นก็มีความหมายผมจะชอบทำอะไรมีความหมายมากกว่าอันนู้นก็เป็น
ใช่ มีกระต่ายกับมีน้องหมา
กระต่ายก็คือเขาเกิดปีกระต่าย
ใช่
เหมือนกระต่ายตอนคุยกันแรกๆอะเหมือนในกระต่ายตัวนี้เหมือนกระต่ายตัวนี้เห็นไหมเหมือนมาทำหน้าเหมือนตัวนี้ ไม่ครับไปใช่ไหมเพราะอันนี้เอาอันเล็กสุดเพราะว่าแต่ก่อนระดาข้อมือใหญ่กว่านี้เพราะว่าตอนนั้นเขาอ้วนนะก่อนกินอาดีอันนี้เรื่องจริงสาบานนี่กูพูดจริงๆนะไม่ใช่แบบการตลาดเลยนะสาบานจริงๆแต่ก่อนใส่กำไรพันดอลลาร์ยังคับเลยอะทุกวันนี้ใส่ได้แล้ว
สาบานด้วย
A few moments later.
จะไปไหน
ไม่เดี๋ยวจะไปเอานาฬิกาเนี่ยของหลุยเหมือนกันเอามาใส่ให้ดู
เห ออีกแล้วเหออีกแล้ว
ใช่ รออยู่เนี่ยแหละเดี๋ยวรอมาใส่ให้ดู
เดี๋ยวเราลงไปเอาน้ำ Happy birthday to you ร้องดิโถ Happy birthday to you Happy birthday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  to you
Happy birthday to you.
Happy birthday to you Happy birthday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  to you เปล่า
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
หยอกหยอก
ขอบคุณค่ะให้บอกว่าซื้อมาให้เหรอ
ใช่
แหมแล้วแกล้ง
อยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงผมจะไปซื้อได้ยังไงล่ะครับน้องๆ
แล้วมีการแบบว่ามาแกล้งบ่นด้วยนะว่าแบบว่าอุ๊ยโอ๊คแม่งมาช้าจังเลยวะ นี่ใส่คู่กับนาฬิกาสวยไหมล่ะ นี่ แวะเอาหน่อยสิเอาแมสใส่ไว้ทำไม
โอเค เหมือนรู้ เอามาแกไม่รู้วันนี้เป็นวันดีเป็นวันใครวันแก่
ไม่เอาไม่แกล้งคุณหรอก
แกก็เป็นไม่รู้เอาแมสออกก่อนเดี๋ยวเลอะแมส อะไรเหรอ เอาสักทีดิตั้งหน้ารอนานละ
ใครบอกว่าจะทำพี่ อร่อยจังเลย
นี่ไม่กลัวอ้วนเลยเหรอครับเนี่ย
ไม่กลัวค่ะเพราะว่า
เอา
หาของ
มี RD Lady นะคะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนวันนี้กินไปแล้ว2แคปซูล อร่อยมากเลยเค้กอะไม่ซื้อจากไหนมา
เซเว่น
ฮะ
เซเว่น
อันนี้ของอะไร
เซเว่น
เมื่อกี้ที่โยนลงไปมันโดนรถโอ๊กหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าจะลงหรือเปล่าก็ถ้าเกิดลงก็เดี๋ยวแจ็คพอตอะโอ๊ก ไอ้สัส ไอ้สัส
สัตว์
ไอ้สัส
เต็มรถเลย ไปเอาน้ำมาเช็ดเลยนะ
เดี๋ยว ถ่ายเสร็จแล้วพอแล้วเดี๋ยวของเขาให้พี่ยืมมา ร้านคนรู้จัก ร้านคนรู้จัก อย่าไปไอ้นี่เดี๋ยวของ
อี คนตีวะเนี่ย
หยอกให้
สรุปหยอกอันไหนเนี่ย
หยอกว่าให้แต่ว่าเป็นของคนรู้จัก หยอกให้จริงอันนี้ให้จริง
ตอนแรกคิดแผนไว้ยังไง
ตอนแรกก็คิดว่าแบบว่าวันนี้เดี๋ยวจะแบบเหมือนถ่ายชีวิตแบบประจำวันว่าทำอะไรบ้างมาแพ็คของอะไรเงี้ย แค่นั้นแล้วก็แบบว่าไปสักพักหนึ่งแล้วก็มีแบบของมาส่ง
แล้ว
feel อย่างเมื่อกี้เลยจิมต้องโทรเข้าเบอร์ได้นะ
หนูไม่ได้รับหนูก็เลยบอกพี่ว่าแบบเออใช่แหละมั้งของมาส่งแหละ
คือมันต้องเนียนเว้ยเพราะว่าพี่ยังไม่รู้เลยเมื่อกี้ไม่รู้ว่าเป็นกำไลนะเว้ย
คิดว่าอะไร
สาบานเลยก็คิดว่าของปกติหนูพี่ก็เลยดีใจว่าแบบว่าดีเว้ยวันนี้เฮียแผนเนียนแน่นอนอ่ะถ้าเปิดมาเป็นของรีวิวอ่ะสมมุติอ่ะแล้วอีกอันนึงมาก็เอาอีกแล้วครับน้องๆเอาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับอย่างเงี้ยเขาเปิดมา ถึงจะแบบดีใจไงเมื่อกี้หน้ากูก็เหวอเหมือนกันอ่ะเปิดมาเป็นหลุยส์วิตตองอ่ะไอ้สัส
อ๋อ